นี่ครับพี่น้องครับ หลังจากที่ปลูกไปได้สิบห้ามื้อพอดีเนาะ ผักบุ้งเราก็กินได้แล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ ก็ถือว่าต้นยาวพอสมควรครับ ก็สามารถเอาไปเฮ็ดกับข้าวได้ครับ นี่แหละครับ อยู่บ้านสิบสี่มื้อบ่รู้สิเฮ็ดหยังก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ
สวัสดีครับผม กะพบกันอีกแล้วนะครับผมกะอยู่กับผมเนาะมื้อนี้ครับ อ่าเกษตรกรลูกไทบ้านครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมา อ่าพอดีเป็นช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์เนาะหลายๆคนก็สิอยู่ใน พะวงหรือภาวะเครียดครับ เครียดจากหยังก็สิเครียดจาก เรื่องของสถานการณ์ ครับซึ่งเป็นปัญหาระดับโลกเนาะช่วงนี้ครับ กะบ่เว้าไปถึงครับแล้วก็ ผมมื้อนี้ที่สิพามานี่คือ สิพาพี่น้องมาหาวิธีคลายเครียดครับเป็นวิธีหนึ่งเนาะที่เฮ็ดง่ายๆครับ อ่าหลังจากที่อยู่บ้านเนี่ยครับอยู่บ้าน หรือบางคนอาจจะบ่อยากไปไสเนาะอยากอยู่บ้านซื่อๆบางคนก็อยู่เพื่อเพราะว่าจำเป็น ก็ต้องกักตัวอยู่บ้านครับ เฮาสิมาหาอิหยังเฮ็ดครับอยู่บ้านนี่ ก็ผมแนะนำ อ่าพืชชนิดหนึ่งครับที่ปลูกง่ายเนาะใช้เวลาอยู่ประมาณสิบกว่ามื้อครับก็ได้กิน ครับผมก็ใหญ่ ก็คือ พ้อกันอยู่ทั่วๆไปครับตามท้องตลาดก็คือผักบุ้งครับ มื้อนี้อุปกรณ์ผมบ่มีหยังหลายครับมีนี่ครับ อ่าคาด ที่เป็นคาดมือน้อยๆเนี่ยนะครับ บ่ได้ ใส่จอบใส่หยังเนาะก็สิมีแปลงเก่า ของผมอยู่นี่ครับก็ เป็นแปลงที่เคยปลูกผักแล้วเนาะบัดนี้ก็ผักมันแก่ครับเลยรื้อแปลงแล้ว ผมก็สิเอาคาดนี่แหละครับมา มาเฮ็ด กะ บ่หลายใหญ่ห้างพี่น้องครับเดี๋ยวไปกันเลยครับผม กะ กดเลยครับผมพรวนดินเนาะ เพื่อเฮาสิเตรียมปลูก ขุดไปเลยครับ กะเอาลึกพอประมาณเนาะ พรวนไปเรื่อยๆครับ อยู่นี่ดินที่ผมใส่ปลูกก็สิเป็นดินผสมกับแกบดำแล้วก็สิมี อ่าขุยบักพร้าวแล้วก็มีฟางเขาครับที่เอามาผสมเนาะ สังเกตว่าดินมันสิเป็นดินร่วนๆครับ มันสิบ่แก่น เหมาะสำหรับการปลูกผักครับ อันนี้ก็สิเป็นต้นบวบครับผมก็สิจงไว้เนาะ นี่ครับ พอขุดแล้วเราก็เกลี่ยดินเลยครับ ง่ายๆครับพี่น้องครับ บ่ต้องเฮ็ดหยังหลายนี่ครับ สังเกตขุดขึ้นมามันสิมีแกบดำครับ ที่ผมผสมไว้เนาะ นี่ครับ พรวนไปเรื่อยๆครับ อยู่บ้านครับบ่รู้สิเฮ็ดหยัง ก็ เป็นวิธี คลายเครียดแล้วก็ได้กินผักพร้อมครับ ครับผมกะ เฮาก็เตรียมแปลงไปแล้วเนาะครับหลังจากที่เตรียมแปลงเสร็จเฮาก็สิรดน้ำแปลงให้มันชุ่มครับเดี๋ยวสิเอาบัวรดเลยเนาะ นี่ครับน้ำบัวที่เฮาเตรียมไว้รดเลยครับ รดให้พอชุ่มๆครับผม บ่ต้องเอาบ่ต้องเอาเปียกคักเด้อครับเพราะว่าเฮาสิ รดอีกที่หนึ่งเนาะ มานี่กันนี่ครับ อันนี้คือเมล็ดผักบุ้งครับผมซื้อมา ถุงละสิบบาทเนาะก็สิซื้อมาอยู่นี่สองถุงครับยี่สิบบาท กะกินบ่เบิดครับผมยี่สิบบาทเนาะถ้ามันเกิดมานี่ อ่ากะผมเก่ามาแช่น้ำครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ แช่แล้วก็เทน้ำออกมันนี้เฮาก็สิหว่านเลยครับ บ่บ่ต้องเอาทีเนาะครับ ก็คือกระจายไปเลย ค่อยๆยายไป ใจเย็นๆครับบ่ต้องฟ้าวเนาะ ค่อยๆกระจายขึ้นไปครับ อย่าให้มันอยู่หม่องเดียวกัน พยายามให้มันกระจายกัน นี่นะครับ ถ้ากับสีบ้านครับ นี่ครับ ผักบุ้งปลูกง่าย แล้วก็โตไวครับ แปลงซ้ำนี่ก็ใส่ประมาณ ยี่สิบบาทก็ เกินพอครับ นี่ครับ ก็สีว่านหอดประมาณซื้อนี่ครับ แต่สีพอดีเนาะ หลังจากที่ว่านแล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงหนาแล้งครับเพื่อรักษาความชื้นของดินเนาะผมก็สิ คุ้ม คุ้มเมล็ดผักเข้าด้วย ฟางครับผม อ่าคุ้มบางๆนะครับบ่ต้องคุ้มหนา นี่ครับ ข้อดีของฟางเนาะนอกจากรักษาความชื้นของหน้าดินแล้ว อ่าเมล็ดที่เฮาหว่านลงไปครับเวลาเฮารดน้ำมันก็สิบ่กระจายหรือว่ามันสิบ่ไปกองรวมกันเนาะ มันสิเฮ็ดให้เมล็ดอยู่หม้องเก่าครับ นี่นะครับ ผมก็สิคลุมไปเลย บ่ต้องเอาหนาเนาะครับ เกลี่ยๆออกครับ ฟางนอกจากอันนี้แล้วถ้าฟางอยู่ในดินนี่ สิเป็นตัวเพิ่มไนโตรเจนให้ดินนำครับ ประโยชน์หลายอย่างเนาะ ฟางเขาเฮาเนี่ยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวหลังจากนั้นก็สิรดน้ำอีกเทื่อนึงเนาะเดี๋ยวผมเอาน้ำมารด รดไปเลยให้ชุ่มๆเนาะครับ ให้ทั่วๆเลยครับผม เสร็จแล้วครับผมวิธีปลูกผักบุ้งจีนเนาะ แล้วก็รอประมาณสิบกว่ามื้อก็กินได้แล้วครับผักบุ้งเนาะ เป็นพืชที่โตเร็วเหมาะกับการปลูก สำหรับในช่วงนี้เนาะที่อยู่บ้านครับ อาจจะอยู่เพื่อบ่อยากไปไสหรือว่าอยู่เพราะว่าถูก อ่าบังคับเฮาก็นี่แหละครับหาทางออกคลายเครียดเนาะ ครับเดี๋ยวเฮาก็สิหลังจากนี้ก็สิมาติดตาม ให้เบิ่งครับว่าแต่ละมื้อนี่ผักบุ้งมันใหญ่ส่ำใดเนาะครับผม นี่ครับผม อันนี้ผักบุ้งมื้อที่สี่ครับผม กะแตกขึ้นมา หลายเติบครับผมกะ ซุ่มหนึ่งกะงอกขึ้นมาแล้วเนาะครับกะสิมีอีกซุ่มหนึ่งครับกำลังงอกขึ้นมา นี่ครับ เฮาปลูกแบบง่ายๆครับนี่ครับ ซุ่มที่กำลังงอกก็มีพี่น้องนี่ครับ ซุ่มที่กำลังงอกเนาะแล้วก็ ซุ่มนี้งอกขึ้นมาแล้วครับ อันนี้ผักบุ้งสี่วันครับผมเดี๋ยวเฮาสิมาติดตามสู่เบิ่งเนาะ นอกจากผักบุ้งแล้วมื้อนั้นที่หว่านพร้อมกันก็สิมีนี่ครับ แปลงผักกวางตุ้งครับพี่น้องครับ กำลังเกิดคือกันกวางตุ้งครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิรดน้ำครับเดี๋ยวเฮาสิมาอัปเดตสู่เบิ่งอีกเนาะว่า หลังจากมื้อที่สี่แล้วไปเป็นมื้อที่สิบมันสิเป็นจั่งใดแหน่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งครับผม
นี่ครับพี่น้องครับ หลังจากที่ปลูกไปได้สิบห้ามื้อพอดีเนาะ ผักบุ้งเราก็กินได้แล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ ก็ถือว่าต้น ยาวพอสมควรครับ ก็ สามารถเอาไป เฮ็ดกับข้าวได้ครับ นี่แหละครับ อยู่บ้านสิบสี่มื้อบ่รู้สิเฮ็ดหยังก็ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามเกษตรกรลูกไทบ้านครับ ลูกในบ้านหวานในสวนพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามครับ เราสิพา ไปเบิ่งอิหยังหรือพาไปเฮ็ดอิหยังครับผม มีข้อสงสัยอิหยังก็ฝากไว้ ใต้เมนต์ ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ